หาพรากเด็กแล้วก็กระทำอนาจารอีกด้วยนะครับและคุณต้นอ้อเองก็พยายามจะออกมาชี้แจงความบริสุทธิ์ของเธอแล้วก็พร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแต่ขอว่าอย่าเอาเรื่องส่วนตัวเรื่องครอบครัวแล้วก็ลูกของเธอเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องเดี๋ยวทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยแหละครับยุคนชนข่าวจะนำเสนอสถานการณ์ล่าสุดให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบเช่นเดียวกันกับข่าวไม่ดีเลยครับเป็นข่าวอื้อฉาวมาจาก มหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดบุรีรัมย์ถูกครหาว่าโกงข้อสอบบรรจุครูหรือไม่เพราะมันจะเป็นไปได้เหรอหรือว่าเขามีดีกรีมีความสามารถจริงๆว่าครูที่เข้าไปสอบบรรจุเนี่ยนะครับ40 คนสอบเก่งมากได้อันดับหนึ่ง40 คนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดบุรีรัมย์นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องซึ่งกำลังร้อนฉ่าในวงการการศึกษาอยู่ณขณะนี้แต่ก่อนอื่นเราไปดูสถานการณ์ของคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งกันก่อนนะครับว่าทำไมเธอถึงถูกแจ้งความดำเนินคดีเพิ่มเติมอย่างน้อยๆก็2ข้อกล่าวหาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อกล่าวหาพรากเด็กแล้วก็กระทำอนาจารเด็กคุณต้นอ้อเนี่ยนะซึ่งที่ผ่านมามีผลงานในการต่อสู้เพื่อปกป้องผู้หญิง แล้วก็ปกป้องเด็กแล้วก็เยาวชนมาโดยตลอดจะไปโดนข้อกล่าวหาในลักษณะนี้ได้อย่างไรสังคมจะเชื่อเหรอว่าคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งเนี่ยนะจะถูกดำเนินคดีในข้อกล่าวหานี้เพราะว่าล่าสุดนางสาวสรินทิพย์เป็นเจ้าของเพจโอ้โหดังมากนิกกี้ขยี้ข่าวพานางสาวเกตมณีอายุ 27 ปีพร้อมกับเด็กหญิงเออันนี้นามสมมุติอายุ 9 ขวบเท่านั้นเดินทางเข้าพบกับพนักงานสอบสวนสน.คันนายาวแจ้งความดำเนินคดีกับนางสาวชลิดาพลมาศหรือว่าต้นอ้อเป็นหนึ่งในข้อกล่าวหาพรากผู้เยาว์และกระทำอนาจาร เกตมณีเล่าให้ฟังคุณผู้ชมฟังดีๆนะครับเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคมต้นอ้อนำเจ้าหน้าที่จากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มาที่บ้านพักของตนเองในเคหะชุมชนย่านคูบอนหลังจากรับการร้องเรียนจากเพื่อนบ้านว่าตนเนี่ยทำร้ายลูกทำให้ต้องเข้ามาช่วยเหลือก่อนนำตัวลูกตนไปไว้บ้านพักเด็กราชวิถีโดยรับความยินยอมจากลูกของตนแต่เกิดมาจากการพูดจาหว่านล้อมครับชักจูงให้ลูกไปอยู่บ้านพักเด็กราชวิถีโดยบอกว่าจะไปแค่เพียงชั่วคราววันเดียวแล้วก็จะได้กลับบ้านคุณเกตมณีบอกกันนะครับว่าตนได้เดินทางไปหาลูกพร้อมกับสอบถามเรื่องราวว่ามันเป็นอย่างไรลูกกลับบอกว่าถูกรุ่นพี่ในบ้านพักเด็กกลั่นแกล้งถีบตบหน้าจับหัวโขกพื้นตนก็สงสัยว่าทำไมลูกต้องมาเจอเรื่องราวอะไรแบบนี้เพราะอยู่ที่บ้านตนก็แค่ตีลูกธรรมดาเท่านั้นแล้วพวกเขาเป็นใครถึงมาทำกับลูกตนแบบนี้ตนพยายามติดต่อไปที่บ้านพักเด็กราชวิถีประมาณ3 อาทิตย์จึงได้รับตัวลูกได้กลับมาโดยมีการเซ็นยินยอมว่าจะไม่ตีลูกอีกตนทราบว่าหลังจากนำลูกของตนเข้าไปอยู่ที่บ้านพักเด็กทางต้นอ้อเป็นหนึ่งก็ไม่เคยไปเยี่ยม ลูกของตนอีกเลยนะครับการจะเข้าไปช่วยเหลือใครตามข้อร้องเรียนขอให้ทำการตรวจสอบก่อนไม่ว่าจะเป็นที่บ้านโรงเรียนที่ทำงานหรือว่าคนใกล้ชิดตรวจสอบก่อนว่าจริงๆจะมีการทำร้ายลูกแบบที่ถูกร้องเรียนจริงหรือไม่ไม่ใช่แค่ฟังคำพูดจากเพื่อนบ้านมันทำให้ลูกต้องพลัดพรากจากอกของคนเป็นแม่ครับ
รุ่นพี่ที่นั่นนะคะแกล้งก็มีการถีบการตบหน้าอย่างรุนแรงแล้วก็มีการเอาหัวโขกด้วยเราก็เลยคิดว่าไปถึงแบบว่าต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ค่ะซึ่งถ้าน้องอยู่บ้านเนี่ยเราเองอ่ะไม่เคยที่จะต้องมาถีบน้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณเป็นใครที่แบบมาทำกับลูกเราแบบเนี้ย ก็มีการมาให้เราเซ็นเอกสารรับตัวน้องไปซึ่งตอนนั้นเราก็แจ้งว่าเราโอเคนะที่จะให้น้องไปถ้าน้องอยากไป
หลอกน้องไว้ใช่ไหมว่าเดี๋ยวเขาจะไปเยี่ยม
ใช่เขาพูดกับน้องว่าเดี๋ยวจะไปเยี่ยมอันนี้เราถามน้องเองนะคะว่าเดี๋ยวจะไปเยี่ยมเดี๋ยวจะซื้อขนมไปฝากนะแต่หลังจากนั้น3 อาทิตย์ไม่เคยเจอหน้าเขาไม่เคยมีการติดต่อมาดูเคสไม่เคยติดต่อมาหาเราอีกเลยก่อนที่คุณเข้าไปเนี่ยอยากให้คุณเนี่ยตรวจสอบคนรอบข้างเราก่อนว่าจริงๆแล้วเรานิสัยเป็นยังไงที่โรงเรียนก็ตามโรงเรียนลูกก็ตามหรือว่าเป็นที่ทำงานเราก็ตามหรือว่าเพื่อนสนิทมิตรสหายหรือว่าเป็นคนที่ใกล้ชิดเราเนี่ยคุณควรที่จะไปตรวจสอบก่อนว่าจริงๆแล้วเรามีลักษณะนิสัยยังไงไม่ใช่คุณแค่เอารอยโดนตีที่ขาหรือว่าเอาคำพูดของป้าชั้นสองเนี่ย แค่นั้นหรือว่าคนในตึก
โอ้โหคุณผู้ชมครับคือมันลุกลามบานปลายไปกันใหญ่เพราะที่ผ่านมามูลนิธิต้นอ้อเป็นหนึ่งเนี่ยนะครับเธอพยายามที่จะแสดงออกต่อสังคมว่าช่วยเหลือทั้งเด็กแล้วก็สตรีมาโดยตลอดแล้วทำไมถึงมาถูกแจ้งข้อกล่าวหาพรากผู้เยาว์และกระทำอนาจารได้ถึงขนาดนี้นะครับอีกคนหนึ่งซึ่งออกมาร้องเรียนบอกว่าเคยตกเป็นเหยื่อที่ถูกกระทำเหมือนกันนั่นก็คือนิกกี้ขยี้ข่าวเธอบอกนะครับว่าตนในฐานะที่เคยถูกกระทำจากต้นอ้อเป็นหนึ่งมาก่อนเข้าใจความรู้สึกของผู้เสียหายที่เข้ามาปรึกษาถูกกระทำในลักษณะเดียวกันทั้งที่ตีลูกไปแค่เพียงครั้งเดียวแล้วการดูแลก็ไม่ได้ดูแลอย่างจริงจังตนจึงอยากออกมากระชากหน้ากากของนางฟ้าคนนี้ว่าแท้ที่จริงแล้วเป็นนางฟ้าหรือไม่อยากจะขอแจ้งกับใครที่เคยถูกต้นอ้อเป็นหนึ่งกระทำการในลักษณะนี้ขอให้ออกมาร้องเรียนกับตนได้ทันทีเลยครับ
เราเคยโดนกระทำเหมือนกัน เราก็เลยเข้าใจว่าการตระเตรียมการวางแผนพวกนี้มันน่าจะไม่ใช่แค่เคสเดียวนั่นมันน่าจะมีหลาย ๆ เคสงั้นฝากไปเลยแล้วกันนะคะ ใครที่โดนท่านประธาน ทำกระทำแบบนี้ติดต่อกี้ได้ค่ะ กี้กับทีมกฎหมายยินดีช่วยค่ะ อันเนี้ยโดยส่วนตัวเรารู้สึกว่าคุณไม่มีสิทธิ์มาพรากแม่พรากลูกไม่ว่ากรณีใด ๆ ทั้งสิ้น คุณไม่ใช่ศาลคุณไม่ใช่เจ้าหน้าที่ แล้วการที่คุณไปเผยแพร่ข้อมูลครอบครัวคนอื่น โดยที่ ศาลยังพิพากษาว่าผิดหรือไม่ผิด แล้วการไปชี้นำนักข่าว การไปบังคับพม.และการไปคลุมหัวเด็กออกมาทั้งที่พม.ยังยืนอยู่อ่ะที่รู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องคุณไม่มีอำนาจหน้าที่ในการ
อันนี้คือคดีความล่าสุดเป็นลักษณะของการแจ้งความดำเนินคดีแต่คุณต้นอ้อก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับสามารถที่จะไปพิสูจน์ตัวเองกับพนักงานสอบสวนแล้วก็ต่อสู้ไปถึงชั้นอัยการแล้วก็ชั้นศาลกันต่อไปอันนั้นเป็นคดีของใหม่ที่เกิดขึ้นทีนี้เราไปดูคดีของเดิมตัวละครซึ่งเป็นคู่กรณีไม่ว่าในอดีตที่ผ่านมาจะเป็นคนสนิทหรือที่หลายคนพยายามบอกว่าเป็นเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดหรือเปล่านั่นก็คือซ้อรักนะครับตัดสินใจไปแจ้งความเอาไว้ที่สภ.เมืองจังหวัดสกลนครว่าถูกต้นอ้อเป็นหนึ่งกระทำการในลักษณะฉ้อโกงแล้วก็ปลอมแปลงลายเซ็นเอกสารเอาไปใช้จดจัดตั้งมูลนิธิเป็นหนึ่งนะครับนักข่าวของเราพยายามไปสอบถามความคืบหน้าจากพนักงานสอบสวนที่สภ.เมืองจังหวัดสกลนครหลังจากที่นางสาววิไลลักษณ์ชัยชาญแจ้งความ2เรื่องนะครับนั่นก็คือคดีฉ้อโกงและก็ปลอมแปลงเอกสารในส่วนคดีฉ้อโกงผู้เสียหายอ้างว่าถูกหลอกลวงให้เสียเงิน 200,000 บาทด้วยการปลอมวุฒิการศึกษาปริญญาบัตรส่วนคดีปลอมแปลงเอกสารหนังสือจัดตั้งมูลนิธิผู้เสียหายอ้างนะครับว่าไม่ได้เป็นคนลงลายมือเซ็นชื่อแต่มีการมอบเอกสารให้พันตำรวจเอกชัชวาลดวงแก้วผู้กำกับการสภ.เมืองจังหวัดสกลนครกำชับให้ทำด้วยความละเอียดรอบคอบแล้วก็ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายขณะนี้พนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานเบื้องต้นสอบปากคำผู้เสียหายเสร็จแล้วหากมีหลักฐานแน่ชัดก็จะออกหมายเรียกผู้ถูกกล่าวหาหรือว่าคุณต้นอ้อนะครับหากไม่มาตามหมายเรียกก็จะออกหมายจับตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปส่วนการสั่งฟ้องคดีหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับพยานและหลักฐานครับ
พนักงานสอบสวนกำลังรวบรวมพยานหลักฐานเบื้องต้นสอบปากคำผู้เสียหายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ ถ้าเกิดมีพยานหลักฐานที่แน่ชัดนะครับ ก็จะออกหมายเรียกนะครับ ผู้ต้องหานะครับ มารับทราบข้อกล่าวหา ถ้าหากไม่มานะครับ ก็จะดำเนินการออกหมายจับต่อไปครับ
คุณผู้ชมครับคือข่าวสารในลักษณะแบบนี้เราต้องฟังความทั้งสองด้านนะครับเอาละเข้าใจว่ามันเป็นมรสุมที่ถาโถมเข้าใส่คุณต้นอ้อเป็นหนึ่งเธอก็อาจจะยังไม่พร้อมที่จะออกมาแถลงข่าวหรือว่าให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับแต่ใช้ช่องทางผ่านเพจซึ่งมีผู้ติดตามเป็นจำนวนมากนั่นก็คือต้นอ้อเป็นหนึ่งคุณผู้ชมฟังดีๆนะครับเธอชี้แจงแค่ประมาณเนี่ยประมาณ 4-5 บรรทัดตามนี้เลยนะครับเธอบอกว่าเรื่องราวความผิดเธอใช้คำนี้เลยนะเรื่องความผิดของอ้อรอให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมไม่ใช่ว่าเงียบแต่ยังพูดไม่ได้กรุณาอย่าเอาไปโยงกับลูกสาวของอ้อหรือว่าข่มขู่ลูกสาวเพราะเขาไม่เกี่ยวถ้าจะประนานหรือประจานอะไรกับอ้อทำได้เต็มที่เลยอย่าลามไปถึงครอบครัวของเธออีกเลยพวกเขาไม่รู้เรื่องอะไรด้วยนะครับคือ คือเธอพยายามจะบอกว่าอย่าลามปามได้ไหม อย่าไปถึงลูกสาวอย่าลามไปถึงครอบครัวแต่ถ้าจะวิพากษ์วิจารณ์ตั้งคำถามตรวจสอบการกระทำของเธอก็สามารถทำได้อย่างเต็มที่แต่ใช้คำว่าเรื่องความผิดของอ้อนะพูดง่ายๆก็คือคุณต้นอ้อเธอพร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับทีนี้ไปดูอีกท่านหนึ่งก็คืออาจารย์ออสวีรชัยคนนี้เนี่ยชัดเจนมากๆนะครับตรวจสอบเรื่องของขบวนการซื้อขายวุฒิการศึกษาปลอมเนี่ยมาอย่างต่อเนื่องล่าสุดออกมาให้ข้อมูลในลักษณะชวนคิดอีกแล้วเอาคุณผู้ชมฟังดีๆนะครับว่าอาจารย์ออสเนี่ยแกไปได้อะไรมาแกบอกว่าในที่สุดอาจารย์ออสได้รับเอกสารมาชุดหนึ่งเป็นเอกสารวุฒิการศึกษาปริญญาตรีของท่านประธาน ประธานไหนอีกแล้วครับเนี่ย จบจากต่างประเทศเกรดเฉลี่ย 3.66 ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งซึ่งอาจารย์ออสเคยปราบพวกปริญญาปลอมมาเมื่อ 6-7 ปีที่แล้ว มีเซนส์ว่าเอกสารนี้จะเป็นปริญญาปลอมหรือไม่ ปริญญาของท่านประธานคนไหนปลอมอีกครับอันนี้ไม่ได้ระบุชื่อนะครับแล้วก็จะได้ประสานงานสอบถามไปที่ต่างประเทศ อาจารย์ออสบอกว่าเธอใช้เอกสารนี้ในการเข้าสมัครงานทางการเมืองก่อนที่จะมาเรียนจบที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงในส่วนของรามคำแหงเป็นปริญญาจริงส่วนการได้มากำลังตรวจสอบเรียนมาเพื่อทราบกำลังตรวจสอบวุฒิการศึกษาในระดับปริญญาของประธานคนหนึ่งที่อ้างว่าจบการศึกษามาจากต่างประเทศแล้วก็จบการศึกษาที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงมันลุกลามบานปลายไปกันใหญ่แล้วนะครับทีนี้ที่ต้องไม่ลืมเลยเพราะอันนี้มันเป็นคดีที่มีหลักฐานค่อนข้างคือเอาจริงมันมีมูลก็คือขบวนการซื้อขายวุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยจังหวัดพิษณุโลกซ้อลักออกมายอมรับความผิดว่าเธอรู้เท่าไม่ถึงการจ่ายเงินไป 200,000 คิดว่าจะได้วุฒิการศึกษามาจริงแล้วในเวลาต่อมากระบวนการตรวจสอบภายในของมหาวิทยาลัยก็บอกว่ามีอาจารย์คนหนึ่งกระทำความผิดจริงๆไล่ออกเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นก็สั่งให้ดำเนินคดีทั้งกับอาจารย์คนนี้หรือประธานมูลนิธิชื่อดัง แต่จะกันซ้อลักเอาไว้เป็นพยานงานนี้ร้อนไปถึงกระทรวงอวนะครับซึ่งรับผิดชอบกำกับดูแลมหาวิทยาลัยทั่วทั้งประเทศเพราะงานนี้ระบบการศึกษาของประเทศในระดับอุดมศึกษาได้รับความเสียหายเนี่ยเต็มระบบเลยนะครับทำให้ล่าสุดคุณสุภชัยปทุมนากุลรองปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือว่าอวในฐานะที่เป็นประธานในการตรวจสอบข้อเท็จจริงการซื้อขายวุฒิการศึกษาดังกล่าวนะครับโดยเปิดเผยนะครับว่าเรื่องนี้รัฐมนตรีอวสั่งการให้นำทีมกฎหมายลงพื้นที่สอบสวนข้อเท็จจริงเนื่องจากเรื่องดังกล่าวส่งผลกระทบต่อสังคม แล้วก็ความเชื่อมั่นต่อระบบอุดมศึกษาของประเทศพร้อมกำชับให้เร่งแก้ไขปัญหาโดยเร็วที่สุดเพื่อไม่ให้สังคมเนี่ยเกิดความคลางแคลงใจจากการตรวจสอบของคณะกรรมการก็ได้รับรายงานนะครับว่ามหาวิทยาลัยได้ตั้งกรรมการสอบสวนและพบว่ามีผู้บริหารระดับคณะมีส่วนเกี่ยวข้องในกระบวนการดังกล่าวมหาวิทยาลัยมีคำสั่งให้ผู้บริหารระดับคณะพ้นจากตำแหน่งไปแล้วแล้วก็รายงานให้สภามหาวิทยาลัยพิษณุโลกได้รับทราบรวมทั้งจะรายงานให้กระทรวงอวได้รับทราบภายใน7วันนะครับขณะที่คุณมานพเกตเมฆรองอธิการบดีฝ่ายบริหารของมหาวิทยาลัยพิษณุโลกก็บอกนะครับว่าทางมหาวิทยาลัยจะเร่งดำเนินการตรวจสอบโดยเร็วพร้อมทั้งยินดีให้ความร่วมมือกับอวแล้วก็หน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องเพื่อพิสูจน์ความจริงว่ามหาวิทยาลัยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการซื้อขายปริญญาบัตรดังกล่าวและเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นอีกกระบวนการหลังจากนี้ทางมหาวิทยาลัยจะปรับเปลี่ยนผู้บริหารใหม่ที่ควบคุมทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็คอยสอดส่องดูแลภายในอย่างเข้มงวดต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นคดีนี้ไม่จบง่ายๆอย่างแน่นอนนะครับไหนๆเราก็พูดถึงมหาวิทยาลัยที่จังหวัดพิษณุโลกแล้วปรากฏว่าในวันนี้ที่หอประชุมซอลักษณ์เดินทางขึ้นพิษณุโลกพร้อมกับคุณปุ๊กกี้นะครับไปยื่นหนังสือต่อคณะผู้บริหารรวมถึงประชุมหาข้อเท็จจริงแล้วก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวกับสื่อมวลชนคือตั้งคำถามว่าขบวนการซื้อขายวุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรีของปลอมเนี่ยนะครับ มีแค่เธอคนเดียวหรือเปล่าหรือมันควรจะมีมากกว่านั้นต้องชำแหละถลกหนังออกมาให้หมดซอลักษณ์ยกมือกราบขอโทษทางมหาวิทยาลัยที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงแต่ทางด้านของทนายทางฝั่งผู้เสียหายได้พูดชี้แจงว่าเพื่อเป็นการเคลียร์ข้อเคลือบแคลงสงสัยกับสังคมเพราะถ้าหากมีขบวนการผู้ร่วมกระทำความผิดซื้อขายวุฒิการศึกษาก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ร้ายแรงเป็นอย่างมากวันนี้เดินทางมาพร้อมกับรองประธานมูลนิธิรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมก็บอกกันนะครับว่าได้พานักศึกษาเดินทางมาที่มหาวิทยาลัยเป็นครั้งแรกหลังจากได้สมัครเป็นนักศึกษาเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงว่ามีผู้ร่วมกระทำความผิดมากกว่าหนึ่งท่านหรือไม่ซอลักษณ์พยายามยืนยันนะครับว่าเธอเนี่ยหลงเชื่อให้มาเป็นนักศึกษาเพื่อจะได้วุฒิปริญญาตรีด้วยการชักชวนว่าจะได้ค่าตำแหน่ง 4-5 แสนบาทต่อเดือนจากคนในมูลนิธิเบื้องต้นได้จ่ายเงินผ่อนจ่าย3งวดงวดละ 52,000 ครั้งและครั้งสุดท้าย 30,000 บาทแล้วจะได้วุฒิการศึกษาในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2567 จริงๆก็เคยแย้งแล้วนะว่ามันผิดกฎหมายผู้ชักชวนก็อ้างว่าสามารถเคลียร์กับมหาวิทยาลัยได้ครับ
ได้เคลียร์กับทางมหาลัยเรียบร้อยทุกสิ่งอย่างแล้วนะคะ ก็ อยากจะขอโทษจากใจจริงๆนะคะ ขอโทษทุกๆท่าน แล้วก็ขอโขอโทษมหาลัยขอโทษสื่อมวลชนขอโทษทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องนะคะจากใจจริงๆค่ะขอโทษ
วันนี้พอฟังแล้วเข้าใจหรือยังครับว่าเข้าใจเราเข้าใจว่ายังไงสรุป
เข้าใจแล้วค่ะ เข้าใจขั้นตอนการเรียนการศึกษาต่างๆค่ะว่าดำเนินการ
ยังคงเหลืออีก4เส้นที่ยังไม่ครบพยายามไปค้นหาที่บ้านหรือฝ้าเพดานแล้ว3ครั้งก็ไม่เจอส่วนเงินที่ได้จากการขายทองและก็จำนำทองสรุปได้เงินไป 310,000 บาทผู้ก่อเหตุเนี่ยมันโอนเงินไปให้พ่อแม่แล้วก็น้องสาวคนละ 50,000 บาท แล้วก็อีก 60,000 เอาไปให้น้องต่างมารดาและเหลือในบัญชีตัวเอง 100,000 บาทตำรวจอายัดเงินทั้งหมดเอาไว้หมดแล้วนะครับจากการสอบสวนผู้รับโอนเงินทั้งหมดยืนยันนะครับว่าไม่ทราบที่มาที่ไปของเงินอยู่ๆโอปอก็โอนมาให้เฉยเลยครับ
ค่ะทีนี้คุณผู้ชมค่ะถ้าเราติดตามคดีนี้เนี่ยปมเหตุหนึ่งที่แม่ของโอปอผู้ต้องหา อ้างว่าสาเหตุที่ลูกไปก่อเหตุแบบนี้เพราะต้องการนำเงินที่ได้จากการขายทองมาช่วยเหลือครอบครัว เพราะคุณแม่ไปถูกหลอกให้ลงทุนในทองคำเทรดทองคำจนเสียหายไป10 ล้านบาทหมดตัวเลยนะคะ ทีนี้ทีมข่าวเนชั่นทีวีไปตรวจสอบค่ะว่าเอ๊ะข้อเท็จจริงเรื่องนี้มันเป็นยังไง ไม่พบว่ามีการแจ้งความนะคะในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ แต่มีตัวแทนผู้เสียหายจากคดีหลอกลงทุนเทรดฟอเร็กซ์กับบริษัทแห่งหนึ่งเข้ายื่นหนังสือกับพลตำรวจโทวรวัฒน์วัฒนครบัญชาผู้บัญชาการสอท.เพื่อให้เร่งรัดติดตามคดีเมื่อ 1 กุมภาพันธ์ ปี 2566 ที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีตามที่ครอบครัวผู้ก่อเหตุกล่าวอ้าง ล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราตรวจสอบไปที่พลตำรวจตรีจิตติพลผลพฤกษาผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 4 เปิดเผยกับทีมข่าวนะคะบอกว่าหลังตรวจสอบเว็บไซต์ไทยโปลิสออนไลน์หรือศูนย์ป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่พบข้อมูลว่าได้รับแจ้งความจากพ่อหรือว่าแม่ของผู้ต้องหาแต่อย่างใดทั้งนี้อาจจะตั้งข้อสันนิษฐานได้ว่าผู้เสียหายอาจจะไม่ได้ถูกหลอกผ่านทางการลงทุนออนไลน์หรือเปล่าหรืออาจจะเป็นการชักชวนในลักษณะของแชร์ลูกโซ่หรือไม่ ล่าสุดผู้สื่อข่าวไปคุยกับพ่อของโอปอนะคะก็ยืนยันว่ามีการลงทุนกับบริษัทแห่งหนึ่งจริงและมีมูลค่าความเสียหาย10 ล้านบาทเมื่อ 3-4 ปีที่ผ่านมาแต่สำหรับครอบครัวตนเองไม่ได้เข้าแจ้งความไว้ค่ะเพราะเห็นว่ามีกลุ่มตัวแทนผู้เสียหายไปแจ้งความแล้วและก็หวังว่าจะได้เงินคืนอยู่ก็เลยไม่แจ้งความ จนถึงปัจจุบันก็ยังไม่ได้เงินคืนนะคะสำหรับสถานะทางการเงินของครอบครัวในปัจจุบันก็ถือว่าดีขึ้นมากแล้วด้วยค่ะ
เราตัดสลับไปดูบรรยากาศที่งานศพของว่าที่ร้อยโทสุเทพหรือว่าโค้ชเทพกันบ้างนะครับน่าสงสารมากเพราะว่าเป็นคนดีตั้งใจทำมาหากินที่จะดูแลคุณป้าแล้วก็คุณแม่ที่กำลังเจ็บป่วยอยู่ณขณะนี้ภาพที่เห็นก็คือบรรยากาศที่วัดช่อแลพระงามมีพลตำรวจโทกฤษธาพลยี่สาครผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 พร้อมกับผู้กำกับสภ.แม่แตงและนายกอบจ.จังหวัดเชียงใหม่เดินทางมาเคารพศพเพื่อให้กำลังใจกับทางครอบครัว ทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 มอบเงินช่วยเหลือสั่งการให้จัดเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.แม่แตงมาร่วมในพิธีสวดพระอภิธรรมทุกวันและพิธีฌาปนกิจศพให้เป็นไปอย่างสมเกียรติครับ
ขอเรียนว่าตำรวจทุกส่วนของภาค 5 นะครับภาค 5 จังหวัดเชียงใหม่ทุกคนทำงานเต็มที่นะครับก็พยายามจับให้เร็วที่สุดแล้วก็ เอาผู้ต้องหาคนร้ายมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุดเพื่อความเป็นสุขของคนเชียงใหม่นะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสที่มาเยี่ยมทางครอบครัวมาเคารพศพ วันเกิดเหตุตอนที่เจอศพก็เคารพท่านไปทีหนึ่งนะครับวันนี้ก็ถือโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ท่านย้ำเลยนะครับแม้ว่าผู้ต้องหาจะคิดว่าตัวเองฉลาดนะครับพยายามที่จะอำพรางวางแผนอย่างละเอียดยิบแต่ไม่เหนือความสามารถของตำรวจเพราะทางตำรวจภาค 5 ทำงานกันอย่างเต็มที่หลังเกิดเหตุก็เร่งทำคดีเพื่อเอาตัวผู้ต้องหามาลงโทษตามกฎหมายและที่สำคัญตอนนี้ผู้ก่อเหตุก็รับสารภาพทุกข้อกล่าวหาไปหมดแล้วนะครับในส่วนของผู้ขับรถรับจ้างไม่ต้องกังวลตำรวจเชียงใหม่ทำงานเต็มที่รวมทั้งป้องกันและปราบปรามไม่ให้เกิดเหตุการณ์ร้ายในลักษณะนี้ขึ้นอีกในอนาคตครับ
ปกติมันจะไม่ลึกลับซับซ้อนแบบนี้นะครับก็คือเพียงแค่ต้องการหลีกเลี่ยงนะครับการสืบสวนจับกุมของตำรวจถึงกับไปฆ่าคนอื่นเขา นะฮะคือซึ่งประเด็นลักษณะนี้แทบจะไม่มีเกิดขึ้นนะครับ ก็คือหลังจากเกิดเหตุนะครับก็มีการประชุมมอบหมายหน้าที่ในทุกส่วนที่จะเป็นไปได้ในทุกส่วนก็ต้องไปเช็คทุกส่วนนะครับเรื่อง ทางพื้นดินเรื่องวงจรปิดทั้งการใช้โทรศัพท์ต่างๆนะครับก็เป็นกรรมวิธีในการสืบสวนของตำรวจนะครับก็จะฝากว่า คนเชียงใหม่เนี่ยก็ขอให้มั่นใจว่าตำรวจภาค 5กับตำรวจเชียงใหม่ได้ทำงาน ดูแลความสุขของประชาชนอย่างเต็มที่ครับ
ทีมข่าวเนชั่นทีวีของเรายังไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญมัดตัวนายโอปอเอาไว้ได้อย่างแน่นหนานะครับโดยเฉพาะเราจะเห็นพฤติกรรมตอนที่โอปอเข้าไปก่อเหตุเดินเลือกชิงเอาสร้อยคอทองคำในห้างอย่างใจเย็นคือมันเย็นจริงๆนะครับแต่ใช้เวลาไม่นานประมาณ1นาที40วินาทีแล้วมันก็หลบหนีออกไปจากนั้นพอตกบ่ายหลังจากนำรถของผู้ตายไปจอดทิ้งโอปอมันเดินกลับไปขึ้นรถของตนเองตัวมันพยายามเอาทองที่จี้ชิงทรัพย์มาไปขายในพื้นที่อำเภอเมืองแต่หลายร้านเลือกที่จะปฏิเสธการรับซื้อทองของผู้ต้องหาต้องขับรถไปรอบนอกของเมืองจังหวัดเชียงใหม่เพื่อเอาไปจำนำแล้วก็เอาทองไปขายพฤติกรรมในส่วนนี้ทำให้ตำรวจตามรอยเบาะแสของผู้ต้องหาที่เอาทองมาขายจนสืบพบทะเบียนรถยนต์ของผู้ต้องหานำไปสู่การตรวจค้นที่บ้านพักจับกุมตัวได้ในท้ายที่สุดอีกหนึ่งหลักฐานที่สำคัญมัดตัวโอปอก็คือมันเอาทองคำที่จี้ชิงมาเนี่ยนะครับไปซุกซ่อนไว้บน ไว้บนฝ้าภายในบ้านของตนเองนี่จึงเป็นหลักฐานที่เจ้าตัวไม่สามารถปฏิเสธได้อย่างชัดเจนนะครับผมถึงบอกคุณผู้ชมไงครับคือเหมือนฉลาดนะคุณระพีพันธ์เอาจริงนะครับ
ค่ะ
นะใครที่ดูอยู่เนี่ยอันนี้ไม่ฉลาดเลยนะครับ
อืม
ยังไงก็หนีไม่รอดแล้วไปฆ่าคนตายแบบนี้แล้วก็ไปจี้ชิงทองแบบนี้โทษสูงสุดก็คือประหารชีวิตนะครับทีมข่าวเนชั่นทีวีไปสอบถามดร.วุฒิพงษ์ถายพิงนักวิชาการสุขภาพจิตอิสระกล่าวถึงกรณีที่นายโอปอก่อเหตุฆ่าชิงทองจากข้อมูลที่ครอบครัวของผู้ต้องหาอ้างว่าลูกชายติดเกมในทางสุขภาพจิตเป็นโรคทางสมองที่มาพบนักจิตแพทย์เพื่อทำการรักษาได้แต่ที่ผ่านมาสังคมไทยมักจะไม่ได้ใส่ใจกับปัญหาที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะครอบครัวซึ่งรู้สถานการณ์ภายในดีที่สุดทำให้ที่ผ่านมามักจะเกิดปัญหาก่ออาชญากรรมแล้วก็ฆ่าตัวตายมาแล้วหลายกรณีเท่าที่ติดตามข่าวกรณีของผู้ต้องหามีการวางแผนได้สลับซับซ้อนมาเป็นเวลาร่วมปีนั้นคนกลุ่มนี้ถือว่าเป็นคน IQ ดีในระดับหนึ่งเพราะมันมีความคิดแล้วก็วางแผนได้ประมาณนี้แต่ EQ มันต่ำครับคือไม่สามารถที่จะยับยั้งชั่งใจในสิ่งที่ไม่ควรกระทำได้และทุกวันนี้พบว่าสังคมไทยมีกลุ่มคนแบบนี้เพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับกรณีของโอปอที่ทางครอบครัวมีความกังวลว่าเสี่ยงต่อการคิดสั้นนั้นขอให้มีการตรวจสุขภาพจิตดร.วุฒิพงษ์ท่านก็มองนะครับว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องเพราะคนกลุ่มนี้อีกสักระยะหนึ่งภาวะจิตใจจะเศร้าลงอย่างหนักแล้วก็เสี่ยงต่อการฆ่าตัวตายการเฝ้าระวังต้องดูแลอย่างใกล้ชิดประเมินจิตใจเป็นการเคารพในความเป็นมนุษย์ส่วนการกระทำความผิดของเขาก็เป็นเรื่องทางกฎหมายครับ
จากนั้นนะคะช่วงประมาณ 17 นาฬิกาที่ผ่านมาคุณผู้ชมค่ะผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่าตลอดทั้งวันมีญาติพี่น้องมีคนรู้จักรวมไปถึงหน่วยงานภาครัฐแล้วก็เอกชนเดินทางมาเคารพศพแล้วก็ให้กำลังใจครอบครัวของคุณสุเทพอย่างไม่ขาดสายเลยนะคะหนึ่งในกลุ่มที่เดินทางมาช่วยงานเจ้าภาพอำนวยความสะดวกให้กับผู้มาร่วมงานก็คือนักศึกษามหาวิทยาลัยแม่โจ้รุ่น 88 ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมห้องของคุณสุเทพมาเกือบ 20 คนค่ะ คือ 20 คนนี้เนี่ยเขากำลังศึกษาในสาขาวิศวกรรมฟาร์มอัจฉริยะวิทยาลัยพลังงานทดแทนนะคะ คุณอนุชิตบุญธรรมหนึ่งในเพื่อนร่วมรุ่นของโค้ชเทพเนี่ยก็บอกว่าพี่สุเทพเป็นคนที่อายุมากที่สุดในห้องมีความเป็นผู้ใหญ่มีภาวะผู้นำสูงมากมักจะคอยให้คำแนะนำน้องๆเนี่ยอยู่เสมอเวลาที่พี่เขาไปทำงานเสริมต่างจังหวัดเขาจะซื้อขนมติดไม้ติดมือมาฝากน้องๆก็ทำให้เป็นที่รักของทุกคน คนดีอย่างพี่สุเทพไม่น่าจะมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ค่ะอยากให้พี่สุเทพได้รับความยุติธรรมขอให้ลงโทษคนก่อเหตุถึงที่สุดพี่สุเทพดูแลแม่ดูแลครอบครัวส่งเสียลูกพอรู้ข่าวรู้สึกหดหู่เป็นอย่างมาก ตัวของพี่สุเทพนะคะมีการเล่าเรื่องครอบครัวให้กับเพื่อนร่วมชั้นหรือ